มันหนักขามัน
กินอร่อยเลยนั่นน่ะ เอ้า ทำไมฉันไม่มีส้อม ไม่เป็นไร กินตำแตง ข้าวแลงนำกันค่ะ
อืม อร่อยมากเลยไส้มันอะ
อร่อย
แซ่บนะ
ฝีมือคำเลียว
กัน
ตำแตงผัดมาม่า กินผัดผัก
แสดงว่าไม่เคยเก็บกินใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
ก้านมันใหญ่มาก
มันอวบ
ไม่เคยเก็บกินมันแบบ
เก็บบ่อยๆ ผัก ผัดมาม่า
คะน้าเนี่ย ไม่ใช่กันไม่ใช่กัน
ตักข้าว กินแม่ตำแตงเดียว ฝีมือใครเนี่ย
ของฉันเอง กิน ผักแสบแบบ
แซ่บทุกอย่าง
อืม
จ้ำน้ำตำแตง
เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอกินผักอันนี้
ผักอันนี้นะมันกรอบอร่อย
มันหวานนะอัน
เขาเรียกผักไชยา ข้าวแลง ปลาทูทอดอร่อยนะเด้อ เห็นไหม ไม่กิน
เคยกินข้าวกับอะไรนะ
พรุ่งนี้ก็ไปกินบ้านคูเปอร์แล้ว หมดไปหนึ่งข้าง วันนี้กินข้าวที่บ้านไม่ได้ออกสวน